รู้ไหมวันนี้แม่จะพาทำคลิปอะไร
ภาษา
ภาษา <laughs> รู้ไหมทำไม
ทำไม
เพราะว่าเมื่อกี้เราเดินกลับบ้านกันมา แม่เจออะไรอย่างหนึ่งแล้วแม่ก็เลยคิดคำออก
บ้า
อ่ะหนูเห็นไหมตอนเราเดินมา น้ำมันหล่นมาจากหลังคาเยอะมาก
อือฮึ
เพราะว่าทั้งๆที่ฝนมันก็ไม่ได้ตกแรงอย่างเงี้ยอืม
ใช่
แล้วน้ำมันหัวลงมาเห็นบ่จากจากเลย
อืม
เพราะอะไรรู้ไหม เพราะรางน้ำมันพังลูก
อืมใช่
รู้จักไหมรางน้ำ
รู้แต่คือคำบ่ออกเมื่อกี้นี่
อืม รางน้ำภาษาไทยเขาเรียกรางน้ำลูก
รางน้ำ
ถ้าภาษาอังกฤษเขา
gutter gutter
ยังบ่ทันได้ถามเลยตอบแล้ว
<laughs>
ให้ถามก่อนไหม ภาษาเยอรมันล่ะ
Dachrinne Dachrinne รือ เสียง
ภาษากรีก
Υδροροή υδρο
ซะซะเอาไหม
เอ้ย
เนี่ย
Υδροροή
อี
Υδροροή
โดรเลย
เอ้ย Υδροή
<laughs> บอกยากกระดอกไหม
ลิ้นพัน
อี
Δρο
โดร
Δρο
โดร อือเอาหนูพูด
Υδρο Υδροροή
อีโดรเลยนี่
เออพอได้อยู่นะ
<laughs> อีสานเด้
อีสานก็ ฮังลิน
ห้างลิ้นแปลว่า รางน้ำรางน้ำก็คือห้างลิ้น
น้ำ ใช่
<laughs> จักละแม่ก็ได้แต่ห้างลิ้นก็รางน้ำนี่แหละอันอื่นแม่บ่ฮู้จักดอก
อืม
แต่ว่าเรียกยากจริงนะภาษากรีกอะ
ยาก
ยากไหม
มาก
ขนาดหนูยังเว้า
ลิ้นพันกัน
ลิ้นพันกันเลยแม่นบ่เอาไหมดูล่ะ
Υδροροή
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย